สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ที่รักครับ วันนี้ครัวนิดวีแฟมิลี่ขอเสนอเมนูผัดเผ็ดเนื้อกวางครับ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อกวางสับครับ มะเขือขื่นมะเขืออ่อนครับ พริกแกงเผ็ดครับ หน่อไม้ต้มครับ พริกสดเหลืองแดงเขียวครับ มะเขือพวง ใบมะกรูด เม็ดพริกไทยอ่อนครับ ตามด้วยกะเพราครับ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะทำการทำเมนูกันเลยครับ เราจะเริ่มทำเมนูกันเลยครับ อันดับแรกตั้งกระทะให้ร้อนก่อนครับ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่พริกแกงลงไปครับ เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับพริกแกงส่งกลิ่นหอมครับ ใส่เนื้อกวางลงไปครับ ผัดพริกแกงกับเนื้อกวางให้เข้ากันก่อนนะครับ พริกแกงกับเนื้อกวางเข้ากันดีแล้วครับ ใส่น้ำลงไปครับเราจะเคี่ยวเนื้อกวางสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนของเอ็นและพังผืดนะฮะ อาจจะเหนียว ระหว่างเคี่ยวเนื้อกวางให้นุ่มเราก็ใส่คนอร์เข้าไปสองก้อนครับ น้ำตาลปี๊บสักครึ่งช้อนครับ ใส่น้ำปลาสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เนื้อกวางที่นุ่มลิ้นนะครับใส่น้ำตาลปี๊บไปอีกสักครึ่งช้อนนะครับ ตามด้วยหน่อไม้เลยครับ ตั้งให้เดือดสักพักแล้วก็ใส่ มะเขือพวงลงไปครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือขื่นนะครับ ตอนนี้มะเขือก็อ่อนแล้วครับ เราก็จะใส่ พริกสามสีไปครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ เม็ดพริกไทยครับ ครับปิดท้ายก็เป็นกะเพราครับ เสร็จครับ เสร็จแล้วครับเมนูผัดเผ็ดเนื้อกวางครับ กับมะเขือคืนครับ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ น่าทานไหมครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเจริญอาหารดีทีเดียวเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นิดวีแฟมิลี่ขอขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ ฝากนิดวีบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ นิดวีบแฟมิลี่ขอ บายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ